สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กระปุกบัญชีค่ะ เดินทางกันมาถึง อี พี ที่สิบสองแล้วนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกิจการที่ไม่ได้ทำธุรกิจขนส่งมีรายได้ค่าขนส่งนั้นจะต้องโดนหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่ เดี๋ยวนี้นะคะหลายๆกิจการก็เริ่มมีการขายสินค้าแบบออนไลน์มากขึ้นเดี๋ยวไม่มีหน้าร้านนะคะ การขายแบบมีหน้าร้านนะคะเราวางสินค้าขายไว้ลูกค้าเดินมาดูสินค้าสนใจชอบอันไหนหยิบไปชำระเงินแล้วก็นำสินค้ากลับไปได้เลย ร้านค้ารับเงินออกบิลลูกค้ารับสินค้าไปจุดส่งมอบของอยู่ณตรงนั้นออกไปกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเรียบร้อย ก็เป็นอันจบ process ของการขายสินค้านะคะ แต่พอมีการขายออนไลน์เกิดขึ้นสะดวกสบายไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ ลูกค้าเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเรานะคะชอบสินค้าตัวไหนก็กดสั่งซื้อในตะกร้า ร้านค้ารับใบออเดอร์ก็ทำการแพ็คสินค้าแล้วก็ทำการจัดส่ง process ยังไม่จบจนกว่าสินค้านั้นจะส่งถึงมือลูกค้านะคะและมีการโอนเงินกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงจากการเช่าหน้าร้านนะคะแต่ว่าบริษัทหรือกิจการก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการจัดส่งสินค้า บริษัทส่วนใหญ่จะไม่ถือค่าขนส่งนี้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทนะคะแต่จะถือว่าเป็นการขายสินค้าชนิดหนึ่งให้กับลูกค้านั่นเอง เวลาออกบิลหรือว่าใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีกับลูกค้านะคะจึงมักจะเรียกเก็บค่าขนส่งที่จะต้องจัดส่งให้กับลูกค้าลงไปในบิลนั้นด้วยเช่นค่าสินค้า หนึ่งพัน บาทค่าขนส่ง สองร้อย บาทภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบสี่ บาท รวมราคาที่ต้องเรียกเก็บจากลูกค้าก็คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท ทีนี้ปัญหาก็ตามมาค่ะคือว่าค่าขนส่งที่กิจการเรียกเก็บจากลูกค้าที่อยู่ในรูปบริษัทนั้น ตอนได้รับเงินก็มักจะถูกลูกค้าหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนจ่ายให้กิจการเสมอ คำถามที่ตามมาก็คืออ้าวอย่างนี้กิจการก็เสียภาษีซ้ำซ้อนสิเสียภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยังต้องมาเสียภาษีหักที่จ่ายอีกหรือ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะลูกค้าที่อยู่ในรูปบริษัทพอเห็นใบแจ้งหนี้ทับใบกำกับภาษีเรียกเก็บเปิดมาเป็นค่าขนส่งนะคะก็มักจะหักภาษีณที่จ่ายในทันทีเพราะคิดว่าตัวนี้เป็นค่าบริการ หลักในการใช้ภาษีหักณที่จ่ายนั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเรียกเก็บจากค่าบริการอย่างที่คุยให้ฟังเกี่ยวกับภาษีหักณที่จ่ายใน อี พี ก่อนๆไปแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ดังนั้นเมื่อค่าขนส่งที่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปด้วยอันนี้สรรพากรถือว่าเป็นค่าสินค้านะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นค่าบริการ เมื่อถือว่าเป็นค่าสินค้าค่าขนส่งที่มี แวต อันนี้ลูกค้าที่อยู่ในรูปบริษัทจึงไม่ต้องหักภาษีณที่จ่ายก่อนที่จะจ่ายค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าลองสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ากิจการที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่ง โดยเฉพาะเนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ากิจการที่ไม่ได้จดทะเบียนธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยขายสินค้าและมีการเรียกเก็บค่าขนส่งเพิ่มเข้ามาในบิลที่เรียกเก็บ จึงต้องออกภาษีขายในการขนส่งเพิ่มเข้าไปด้วย ตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตตอนได้รับบิลนะคะว่าถ้ามีค่าขนส่งเรียกเก็บเข้ามาโดยมีภาษีมูลค่าเพิ่มในค่าขนส่งนั้นด้วย ค่าขนส่งอันนั้นถือเป็นค่าสินค้านะคะ ไม่ใช่ค่าบริการ ไม่ต้องหักภาษีในที่จ่ายก่อนที่จะจ่ายเงินค่ะ บริษัทผู้ขายนะคะ จึงควรพิทักษ์ผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะคะ โดยแจ้งให้ลูกค้าในรูปบริษัททราบว่าอันนี้เป็นค่าสินค้านะ ไม่ใช่ค่าบริการ ไม่ต้องหักภาษีในที่จ่าย จะได้ไม่ต้องเสียภาษีซ้ำซ้อนนะคะ สรุปหลักในการหักหรือไม่หักในที่จ่ายสำหรับค่าขนส่งนั้นนะคะ ให้สังเกตที่ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บวกเพิ่มจากค่าขนส่งมาค่ะ ถ้าค่าขนส่งที่บวก Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะถือว่าเป็นค่าสินค้าไม่ใช่ค่าบริการ ไม่ต้องหักภาษีในที่จ่ายนะคะ มีข้อหารือของกรมสรรพากรที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วย เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิป เผื่อใครสนใจจะคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อกฎหมายทางภาษีมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงมาได้เรื่อยๆค่ะ ติดตามข่าวสารอัปเดต ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือต้องใช้ข้อกฎหมายนั้น มาหยอดกระปุกบัญชีวันละนิด พิชิตการเงินในอนาคตกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ